สวัสดีค่ะทุกคน Ciao a tutti. วันนี้อากาศเป็นไงบ้างคะ ฉันอยากจะถามในภาษาอิตาเลียน ฉันจะถามยังไงดีใช่ไหมคะ วันนี้อากาศเป็นยังไง แน่นอนค่ะ เรามีประโยคมานำเสนอ นั่นก็คือใช้คำว่า Oggi che tempo fa นะคะ Oggi che tempo fa หรือไม่ก็ Che tempo fa oggi นะคะ เราใช้ประโยคนี้ถามได้เลยค่ะว่าวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง ถ้าอากาศร้อนเราก็ใช้คำว่า fa caldo อากาศหนาวก็ fa freddo อากาศเย็นก็ fa fresco นั่นเองนะคะ เราใช้กริยา fare นะคะ เป็นคำกริยาที่แบบ impersonale ก็คือไม่ได้เจาะจงใครนะคะ เพราะเราพูดถึงสภาพอากาศนะคะ ใช้กับ terza persona นั่นเองนะคะ ก็คือใช้กับบุรุษที่ 3 เพราะฉะนั้นเราใช้ fa อย่าลืมนะคะ Oggi che tempo fa อ๋อ Che tempo fa oggi ได้เหมือนกันนะคะ Oggi ใส่ท้ายประโยคหน้าประโยคได้ค่ะ เวลาตอบก็ fa caldo, fa freddo, fa fresco.